อ่ะแล้วดักแมนครับผมนี่ครับไปเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของ
มาแล้วดิ
เอ็กโซ ครับผมริฟ โอ้มุมนี
เฮ้ยสวยงาม
้ ลงแรงเรียบร้อยดักแมน double knockdown ไปครับผมแต่ว่ากีตาไปสวนใส่ปุกกี้ไปเทดดี้เก็บอินไซด์ไปเหมือนกัน
เอาแล้วครับผมตอนนี้
โอ้โดนคิวติวมาหรือเปล่าครับตรงนี้ พี เอ็ม เอ เหมือนจะเข้ามาแจมด้วยอีกหนึ่งทีม
ได้เปรียบกว่านะครับไฟตรงนี้สามารถ reset ได้เพราะว่าเอ็กโซแคนไม่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ชาร์จจอด โฟร์ เค ไปได้อีคินและธนวัฒน์เดินมาตามอากิตาออกจากเกมครับ Purple Mood มีสอง kill ในเกมนี้แล้วเป็นสาม
โอ้
kill แล้วด้วยเลยครับได้อยู่นะสำหรับ Purple Mood เนี่ยไหลมาเท่ากับว่าถ้าปิดตรงนี้ได้จะสามารถเล่นทุ่งข้างๆเขาเน่เช็ครอมาแล้วเปของใครทำได้ไหมเท็ดดี้ไปได้หนึ่งแต่สวนเข้ามาจากธนวัฒน์เจดีมิกสามไมก้าและธนวัฒน์ไหลตายเท็ดดี้เขาขออยู่มุมนี้ยังมีต้นไม้ให้หลบมีรถให้บังยังรอดอยู่ครับ
เฮิบ เฮิบ ได้ครับ
Purple Mood ห้า kill ไปแล้วครับ
ใช่ครับผมตอนนี้พอมูลแล้วยังครบสี่ด้วยนะฮะเพราะดักแมนเนี่ยยังน็อกดาวน์อยู่ใกล้ๆครับผมดึงกันทันด้วยครับพลาดไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมถ้าพลาดก็กลับบ้านแล้วไหลเข้ามาเจอ
เอาจริงด้วย เวนี้เขาทิ้งเนตแล้วรถบังเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โหและเน่เขาไม่สามารถน็อกดาวน์เราด้วยครับผมเท่ากับว่าเราได้พื้นที่เพิ่มฮะ
โอ้สวยงามท่านผู้ชมครับเกมนี้
เออร์เบิลมูด
อย่างน้อยเนี่ยเกมนี้มีไม่ต่ำกว่าเอ้ยเกือบสิบคะแนนแล้วนะ
อ่า
อืม แต่ตัดบาตรงนี้ก่อนอาจจะมีประเด็นก็เป็นได้แล้วโดนชวนมาไฟอยากจะวัดเฮจอใส่แอมบีโดนฉวนสวนก็มาสองน็อกดาวน์กับฟุกกี้วิกฤตอย่างทันเดอร์กระสุนหมดไปแล้วแล้วขอมาดักแมนขาดไม่ได้ทำได้ฟอลโล่ตามต่อยังขาดอยู่สองต่อสองขอฟรีจากดักแม
อืม อ่า โอ้ยยังอยู่ เอา
น เหลือคนเดียวแล้วนะครับสองต่อหนึ่ง
เอาครับสองหนึ่งแล้วเหมือนจะล้อมอยู่ด้วยแล้วเป็นคีย์ครับผมเก็บร่างของปุกกี้ไปก่อนนะตรงนี้
ต้อง ต้องรีบปิดนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นอาจจะมีมือที่สามมาแจมได้ตะเปเก็บคิวมาก่อนครับผมดักแมน
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วสวยงามนะไม่ทันไม่ทันเฮ้ยทันเฉย
เอา โอ้ยทันทันทัน
โอ้ อ่าสองต่อหนึ่งต้องระวังไว้นะครับ ขอซ้ำ
อ่ะ และแบบนี้จะกลายเป็นสองสองนะเพราะเหมือนเขาจะไปดึงหนึ่งคนครับ
ครับผมโอ้แต่อีกมุมหนึ่งเพอร์มูดกับ พี เอ็ม เอ น่าจะจบไปแล้วนะครับผมว่าแยกย้าย
ครับ
หรือยังโฮกันอยู่ต้องรอภาพตัดไปอีกทีนะครับ
อืม
นี่ไงเรียบร้อยครับผมเพอร์มูดครับปิด
อ้าว
พี เอ็ม เอ จบอันดับที่สิบหกและเพอร์มูดมีสี่ kill อะเอามาดู replay ช็อตเพอร์มูดครับ ซัดกันแบบว่าจริงจังเลยฮะ
เฮ้ยชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้วโทษที
แต่ขวาล่างขวาล่างยัดโอ้โห
อ้าวลื่นหิน
โอ้จังหวะอยู่กลางอากาศเนี่ยเป้ามันไม่ตรงแหละครับ
โอ้เจนจีทางด้านล่างมีเบอร์โมมูอยู่เลยเฮเว่นไม่ได้เอเตอร์มาตะเปไปเป็นทันเดอร์ครับผมได้พีโอไปและเก็บงานก่อนเลยฮะจังหวะนี้
เฮ้ย เอา โดดักแมน
เฮเว่นได้
เลือกเวทีแล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้เพอร์มูดสเปก่อนธนวัฒน์เฮชอใส่มิกเซอร์วันเคไปแต่เพอร์มูดเนี่ยได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะตอนนี้แต่เสียเปรียบเรื่อง position
โอ้แล้วอยู่ไกลด้วยอ่า แต่เสียเปรียบเรื่องวง ใช่ครับโอ้แล้ววงขยับขึ้นทางด้านบนอีกหนึ่งครั้งจังหวะนี้ขอต่อขอต่อแล้วเหมือนสเปซ
เขาปล่อยเขาปล่อย
สเปซจะปล่อยเลยหรือเปล่าสวัสดิ์บอกว่าไม่ปล่อย
เอ้า แต่อีกหนึ่ง
ไม่ปล่อยฮะตรงนี้เล่นสุดเออ
สามเอ้ยแล้วเพจ เขายังอยู่อีกหนึ่งคนครับผมเก็บธนวัฒน์เชษฐ์ออกจากเกมไปอ้าวสายกันเองและดักแมนนนบูโซน็อกดาวน์
โอ้ damage สุดท้าย
เหลือสองคน
โอ้
โอ้โห
โห
ผมเชียร์ใครไม่เชียร์ผมเชียร์ฟุกกี้ขอใส่อเมริกาโน่ไปแต่มุมนี้อ่ะขอไป
อ่า อ่ะมั่วแล้ว
ใช่ใช่มั่วแล้ว
ตามันแยกกันไงซ้ายซ้ายล่างขวาบนนะเออตามันแยกกันไงครับผมอ่ะแล้วแจงกูก็ผมไปได้ปุกกี้จนได้ฮะตรงนี้
เออตอนแยกกัน เออ อืม
ดักแม่พยายามจะขอช่วยเพื่อนอยู่ยังไม่มี damage นะครับ แจงกู แล้วขอต่อไปอืมมีโดนขอเบรกมาเหมือนกันครับผมดักแมนต้องขยับ position ก่อน
อืม ธนวัฒน์สวยจัด
เรียบร้อยนะวัดช็อตนี้เดือดกว่าครับแล้วได้หัวเฉินไป